น้องเลอา พูดฝรั่งเศส ไอซ์อภิษฎา อวดโมเมนต์อบอุ่น น้องเลอา พูดฝรั่งเศสเก่ง ไอซ์อวดโมเมนต์อบอุ่นสอนลูกคุยกับป๊าป๊าสำเนียงเป๊ะจนน่าเอ็นดู เกิดเป็นคลิปวิดีโอที่เรียกรอยยิ้มและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเมื่อไอซ์อภิษฎา ได้เผยโมเมนต์อบอุ่นในครอบครัวที่เธอและสามีมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศสสอนลูกสาวน้องเลอาพูดภาษาฝรั่งเศส รายงานข่าวระบุว่าในคลิปวิดีโอสามีชาวฝรั่งเศสของไอซ์ได้สอนภาษาฝรั่งเศสให้เธอและน้องเลอาโดยมีการแข่งขันกันเล็กๆน้อยๆว่าใครจะออกเสียงได้ถูกต้องและชัดเจนกว่ากัน และผลปรากฏว่าสำเนียงและการออกเสียงของน้องเลอานั้นเป๊ะมากจนคุณพ่อชาวฝรั่งเศสต้องเทคะแนนให้ลูกสาวไปหมดเลยทีเดียว ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักและสร้างความเอ็นดูให้กับผู้ที่ได้รับชม นอกจากนี้ในคลิปยังเผยให้เห็นว่าแม่ไอสื่อสารกับสามีเป็นภาษาอังกฤษ และกับลูกสาวเป็นภาษาไทยกับอังกฤษส่วนภาษาที่3คือฝรั่งเศสที่เธอกับน้องเลอากำลังเรียนรู้อย่างตั้งใจ เมื่อชาวเน็ตได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กันอย่างรัวๆ โดยส่วนใหญ่ชื่นชมในความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้
เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊ามาสอนภาษาฝรั่งเศส แล้วดูซิว่าใครจะพูดได้ดีกว่ากัน
Huile.
Will.
Same, same.
<laughs> What does it mean?
Oil.
Like an oil when you cook.
Vieille.
Yay.
Vieille.
ใหญ่
Same, same again. Can you say bonbon?
บงบง
บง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 
บงบง
บงบงอ่ะ อันนี้พวกเราทำได้ดีเท่ากัน โอเค Last word.
Jouet.
ด้วย
Jouet.
ด้วย
Who did the best?
Léa.